นี่เป็นวงจรชาร์จนะ ใช้ แอล เอ็ม สาม ห้าเจ็ดหก นะ แบบหกแบบห้าโวลต์นะ แต่เรามาใส่ R เพิ่มนะ มีสวิตช์เลือกเอาจะเป็น ยู เอส บี ก็ห้าโวลต์ ถ้าชาร์จแปด เจ็ดแอมป์ก็ สิบสามจุดแปด อันนี้ชาร์จแบตอยู่ มีสวิตช์ อันนี้แบตออก สิบสามจุดแปด ถ้าชาร์จเต็มโวลต์จะขึ้นอีก อันนี้เราผลักสวิตช์มา นี่จะเป็น สี่จุดเก้า ยู เอส บี ลองชาร์จ อันนี้ชาร์จ เอ ดับเบิลยู อาร์